โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนละงูพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 16 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ให้บริการการศึกษาแก่ชุมชน ระดับมัธยมศึกษา ปีที่ 1 ถึง 6 จัดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง บริการทางการศึกษา โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วม ภายใต้การสนับสนุนของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนละงูพิทยาคม ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2536 เป็นโรงเรียนลำดับที่ 11 ของจังหวัดสตูล บนเนื้อที่ 66 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวา บริเวณชุมชนบ้านในเมือง เลขที่ 62 หมู่ที่ 12 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2537 โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนละงูพิทยาคม แบ่งออกเป็น 5 ฝ่าย 1. โครงการสานฝันการกีฬา สู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการประกอบด้วย งานกลุ่มสาระการเรียนรู้ งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานวัดผลและประเมินผล งานทะเบียนและเทียบโอนผลการเรียน งานวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา งานพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี งานพัฒนาแหล่งเรียนรู้ งานนิเทศการศึกษา งานแนะแนวการศึกษา งานส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการแก่ชุมชน งานประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาอื่น งานการจัดการศึกษานักเรียนเรียนร่วม งานรับนักเรียน งานส่งเสริมผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ งานสารบัญฝ่ายบริหารวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงบประมาณประกอบด้วย งานจัดทำและเสนอของงบประมาณ งานจัดสรรงบประมาณ งานตรวจสอบติดตาม ประเมินผลและรายงานผลใช้เงินและผลการดำเนินงาน งานระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา งานบริหารการเงิน งานบริหารบัญชี งานบริหารพัสดุและสินทรัพย์ งานแผนงาน งานประกันคุณภาพการศึกษา งานสารบัญฝ่ายบริหารงบประมาณ งานประเมินผลการดำเนินงานฝ่ายบริหารงบประมาณ งานตรวจสอบติดตามการเงินและบัญชี 3. ฝ่ายบริหารงานบุคคลประกอบด้วย งานวางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง งานสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง งานส่งเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ งานวินัยและการรักษาวินัย งานออกจากราชการธุรการฝ่ายบริหารงานบุคคล 4. ฝ่ายบริหารทั่วไปประกอบด้วย งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน งานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม งานสัมพันธ์ชุมชนและภาคีเครือข่าย งานโสตทัศนศึกษา งานโภชนาการ งานอนามัยโรงเรียน งานร้านค้าสวัสดิการโรงเรียน งานประชาสัมพันธ์ งานธนาคารโรงเรียน งานธนาคารขยะ งานยานพาหนะ งานนักการภารโรง ธุรการฝ่ายบริหารทั่วไป 5. ฝ่ายกิจการนักเรียนประกอบด้วย งานแผนงานและบริหารกิจการนักเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานสภานักเรียน งานกิจกรรมนักเรียน งานประกันอุบัติเหตุ งานออกใบรับรองความประพฤตินักเรียน งานยานพาหนะนักเรียน งานเวรประจำวันและครูที่ปรึกษา การประสานและพัฒนาเครือข่าย งานกิจกรรม To be number one งานยามรักษาการ ธุรการฝ่ายกิจการนักเรียน 6. โครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ ประกอบด้วยคณะกรรมการฝ่ายดูแลหอพัก คณะกรรมการฝ่ายซักรีด คณะกรรมการฝ่ายอาหารและโภชนาการ คณะกรรมการศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง คณะกรรมการฝ่ายประเมินผล คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากร คณะกรรมการธุรการโครงการสานฝันการกีฬา ปรัชญาโรงเรียน วิชา จรณะ สัมปันนา สาเศรษฐา หมายถึง ผู้มีความรู้ดี ประพฤติดี เป็นผู้ประเสริฐ คำขวัญโรงเรียน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม เลิศล้ำปัญญา เชิดชูประชาธิปไตย มีจำนวนบุคลากร 73 คน แบ่งเป็นผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครูทั้งหมด 39 คน พนักงานราชการจำนวน 5 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 27 คน จำนวนนักเรียน 662 คน ในส่วนการดำเนินการสร้างและส่งเสริมความรู้เป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สถานศึกษามีการบูรณาการระหว่างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกับสภาพภูมิสังคมของโรงเรียน ผลลัพธ์ของการบูรณาการทำให้สถานศึกษาเป็นแบบอย่างในเรื่องดังต่อไปนี้ 1. จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโดยบูรณาการระหว่างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกับสภาพภูมิสังคมของโรงเรียน เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ตามพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบ ชั่ว ดี ปฏิบัติสิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่ว ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 1. เลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัว หรือการฝึกฝนอบรมในสถานศึกษา ต้องมุ่งให้เด็กและเยาวชนรักงาน สู้งาน ทำจนสำเร็จ 2. ฝึกฝนทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร ต้องมีจุดหมายให้ผู้เรียนทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุด 3. สนับสนุนผู้สำเร็จหลักสูตร มีอาชีพ มีงานทำ จนสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัว 4. มีกิจกรรมการเป็นพลเมืองดี หน้าที่พลเมืองดีของทุกคน สร้างโอกาสให้ครอบครัว สถานศึกษา สถานประกอบการในพื้นที่ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี อาสาสมัครการบำเพ็ญประโยชน์งานสาธารณกุศล 5. ความมีน้ำใจและความเอื้ออาทร 2. สร้างการรับรู้เกี่ยวกับการปฏิรูปการเรียนรู้ให้แก่บิดามารดา ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อให้มีความเข้าใจและร่วมกันดูแลบุตรหลาน ร่วมกับโรงเรียนอย่างใกล้ชิด 3. จัดระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคลให้เต็มตามศักยภาพ
พวกเราชาวละงูพิทยาคม
ในสภาพรวม โรงเรียนละงูพิทยาคมเป็นสถานศึกษา
แหล่งอบรมบ่มนิสัยให้การศึกษา
ที่สามารถสร้างและส่งเสริมการเป็นพลเมืองดี
คุณธรรมดีกิจกรรมเด่น
ตามรอยพระยุคลบาท
เน้นวิชา
น้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษา
ละงูพิทยาคมก้าวหน้า
สู่การปฏิบัติ และสามารถเป็นแบบอย่างในการพัฒนาสถานศึกษา
รักษามาคี พวกเราชาวละงูพิทยาคม
ตามพระราโชบาย ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง
เราชื่นชม
สืบไป
เราภูมิใจในสถาบัน กล้าเรียนรู้กล้าประพฤติกล้ารับฟัง รวมพลังสร้างความหวังสู่สังคมไทย